กับผมนายอดิศรเพียงเกตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยผูนาำนาอยู่จังหวัดขอนแก่นใน,นานะสมาชิกรัฐสภาวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งของระบบรัฐสภาประชาธิปไตยพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภาแห่งนี้ ได้ผ่านการเลือกตั้งโดยพี่น้องประชาชนเลือกตั้งมาด้วยความยากลำบากมีอุปสรรคมากมายการแข่งขันเมื่อวันที่14พฤษภาคมเป็นสนามที่ประชาชนกั่นกรองพวกเราผู้สื่อข่าวกั่นกรองพวกเราองค์กรอิสระกั่นกรองพวกเราแทบจะเอาตัวไม่รอดสักพักครับถี่ยบ จึงขออนุญาตแสดงความดีใจกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกทท่านทุกๆพักท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมดครับแต่เวทีหาเสียงอาจจะมีท่านหรือผมแบ่งแยกกันบ้างแต่วันนี้ท่านเป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้นท่านจะมาทําหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรี ตามรัฐรมนูญฉบับปัจจุบันที่ผ่านมาประเทศไทยเขาใช้เฉพาะซีกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับเมื่อคราวหนึง่งพรักของท่านประธานชนะพักประชาธิปัตย์อยู่สองคะแนนผมก็อยู่กับท่านด้วยพรกคความหวังใหม่ต้องแสดงความเคารพกับท่านชวนหลีกภยัยที่ถอยให้พลเอกชวลวิตยงใจยุทธเป็นนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีสมาทางสมาชิกวุฒิสภาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่รัฐมนูญฉบับนี้ท่านได้ให้ความสำคัญแก่สมาชิกวุฒิสภาดำรงตำแหน่งเลือกนายกรับดีได้สองครั้งสองวารละซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของท่านผมจะไม่ก้าวไกลก้าวล่วงไปถึงดุนลนบินิตที่ท่านวุฒิสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้จะชี้ผิดชี้ถูก แต่ความคิดเห็นในทางการเมืองมันแตกต่างกันได้ครับการเลือกตั้งครั้งนี้ในซีกสภาผู้แทนราษฎรไม่มีพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่งที่ได้คะแนนเกิน250เสียงไม่ได้เกินครึ่งนะครับเกินครึ่งต้อง250เสียงขึ้นไปแต่บรรดาพักการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีพักก้าวไกลได้คะแนนมากกว่าเพื่อน151ที่นั่ง ตามติดมาโดยพักการเมืองที่ผมสังกัดคือพักเพื่อไทยได้1 4 1ิเ,เป็นไข่เป็ดกับไข่ไก่เบอร์ศูนย์มาด้วยกันท่านประธานครับถ้าลักษณะอย่างนี้ในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าในอดีตง่ายนะครับเพราะว่าอันดับที่หนึ่งมันห่างกับอันดับที่สองมากอสองเป็นฝ่ายค้านแต่คราวนี้5้าร้อห้าสเเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ เปรียบเสมือนเป็นข้าวต้มมัดกับประชาชนให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นข้าวต้มมัดประชาชนเป็นตอกครับจะมัดทั้งเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ด้วยกันห้ามหนีจากกันจึงมีการเจราจาจัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้นมาแปดพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเราเคารพกติกาประชาธิปไตยในฝ่ายบริหารเมื่อพรรคก้าวไกลได้ร้อยห้าสิบเอ็ด เราสมัครใจภูมิใจจะสนับสนุนคุณพิธาลิมเจริญรัฐขึ้นเป็นผู้นำในฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ต้นให้สิทธิท่านในการไปคิดที่จะรวบรวมเสียงต่างๆจนเป็นคะแนน312คะแนนณนะวันนี้พรรคเพื่อไทยยังยืนยันเมื่อวานนี้เราประชุมพักกันสอสอเอกชนร้อเปอร์เซ็์ ยกมือสนับสนุนคุณพิธาลิมเจริญรัตนภายใต้การเข้าประชุมของแคนเดิเดตนายกรัฐมนตรีของพวกเราด้วยคือคุณอุงอิงแพทองทานชินวัตรท่านประธานครับวันนี้จะคิดยังไงก็ช่าง,งท่านจะคิดตรงกันหรือเปล่าไม่ทราบแต่ผู้ผรักษาที่แท้จริงได้ตัดสินความไปแล้วไม่มีสารอื่นใดครับ ที่จะมาตัดสินความเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย14พฤษภาประชาชนพิ่ภากษาโดยเด็ดขาดไม่มีอุทธรดีกาให้พักเพื่อไทยพักเก้าไกลเนี่ยและพักการเมืองร่วมทั้งหมดโดยเฉพาะพักเก้าไกล150ร้อยห้าเอ็ต้องไปทําหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับต้องขอกราบขอพระคุณทางฝ่ายที่เป็นรัฐบาลในปัจจุบันรักษาการที่ไม่เสนอเสียงสนน้อยมาแข่งขันกัน ถ้าเราเคารพเจตนารมณ์ตรงนี้ประชาธิปบัไตยเป็นเรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องอยากเลือกตั้งจบไปแล้วแต่ไม่ใช่เลือกตั้งที่เขาเรียกว่าขออนุญ,ญาตนะครับลากตั้งนี่ยังไม่จบจึงเป็นปัญหาที่จะต้องมีคนดึงขาคนที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งผมอยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งฟังอยู่ใจจดใจจอนะข้างนอกนะครับ เมื่อเช้ารถติดออกบ้านหกโมงมาถึงนี้สามโมงเช้าครับประชาธิปไตยเราเป็นตัวแทนแต่เจ้าของอำนาจอธิปไตยแท้จริงเขารออยู่ที่บ้านเขาชุมนุมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ครับก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของอำนาจที่แท้จริงพี่น้องประชาชนอยากเห็นรัฐบาลครับอยากมีนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเก้าปีผมจะไม่วิจารณ์ท่านก็โบกมือลาไปแล้ว เขาอยากเห็นอยากเห็นคนที่ได้หนึ่งหหนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนหนึ่งสี่หนึ่งก็เป็นข้าวต้มมัดมัด้ตยดดตอกที่ผมกราบเรียนไปด้วยกันอาจจะมีคนคางแข็งสงสัยว่าเอ๊ะเพื่อไทยจริงใจหรือเปล่าผมตอบให้พี่น้องประชาชนว่าเพื่อไทยจริงใจรู้กติกาเพราะเราตั้งมาแล้วย2่ปีเรามีบทเรียนเราเคยได้คะแนนเด็ดขาดสามด เราคือได้248 256แต่เที่ยวนี้ก้าวไกลเขาเป็นส้มตำที่เผ็ดจี๊ดจ้าดก,กว่าเราเขาใส่พริกมากกว่าเราแต่เรายังเป็นเพื่อนกันผมกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตผมศรัทธาเขาอย่างน้อยเป็นรุ่นน้องธรรมศาสตร์ผมผู้ภาษาอังกฤษดีกว่าผมเยอะฮาวาด MIT ผมเห็นต่แผนที่ครับเขาจบมา ผมจะมีความสุขถ้าสภาหแห่งนี้เลือกพิธาพิธาก็ไปทําหน้าที่นายกรัฐมนตรีไปที่ฝรั่งเศสไปจับมือกับประธานาธิบดีมาครงไปจับมือกับนายกรัฐมนตรีแคนดาทูโดไปสีเจนผิงไปเจอผู้เท่าไบาเดนมันสง่างามนะครับรับรองไม่เดินหลงทงชาติแน่นอนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมพูดสั้นๆพักเพื่อไทย แน่นอนเอซีพวกเรามีเยอะเรามีคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองทานชีนวัตนเศษฐาทวีสินชัยเกษมนิติสิริแต่เที่ยวนี้ครั้งนี้ณนะับเวลานี้ต้องเปิดโอกาสให้น้องผมคือพิธาลิมเิรรัตขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไขผมจึงกาบเรียนไปทางสมาชิกรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นซีกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรปัญหาบ้านเมืองยาเสพติดปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสินค้าเกษตรตกตามปัญหาไฟฟ้าเรื่องแก๊สปัญหาต่างประเทศปัญหาสังคมต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่มีขั้นการแก้ไขต้องการได้รัฐบาลด่วนที่สุดเมื่อวานเราตั้งยติเรื่องสะพานพังภาพที่าลาดกระบังอยากได้นายกครับต้องเคารพ เสียงที่เขาได้มาจริงๆด้วยความเคารพผมฝากไปหาพี่ๆเพื่อนๆทางวุฒิสภาครับผมเคารพท่านท่านมาตามรัฐธรมนูญฉบับดีความศรัทธาจะเกิดขึ้นหรือไม่อยู่ที่การกระทำครับสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรก็ดีสมาชิกวุฒิสภาก็ดีพี่น้องประชาชนจะให้ความศรัทธาหรือเปล่าอยู่ที่การกระทำวันนี้ครับว่าท่านจะเดินอย่างไร แต่ขอยืนยันกับท่านประธานรัฐสภา,าว่าทางพรรคเพื่อไทยยินดีจะสนับสนุนน้องชายคุณพิธาซึ่งเป็นนายกจะเรียกน้องชายก็คงไม่ได้ขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตขึ้นเป็นนายกรัฐดีคนที่30ครับคุณนวุฒิไม่ต้องพูดถึงการศึกษาไม่ต้องพูดถึงอายุเหมาะเหมาะอายุ4ี่ปีดิผม40ปีมาก่อน รู้ว่ามันเร่าร้อนครับไปไหนไม่เหนื่อยแต่เรานี้มากกว่าสีปีนิดหน่อยแต่มันสมองบางทีก้าวหน้ากว่าสีปีครับเรามาจับมือกันเราเป็นข้าต้มมัดที่ตอกประชาชนหมุนและขอเรียกร้องไปทางสมาชิกรัฐสภาผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้ครับเราจะไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งจะต้องแก้ไขไม่มีที่แหนในโลกแล้วครับ ที่สองสภามานั่งประชุมกันแล้วเรื่องนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ก็ผ่านไปครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายที่ท่านจะสร้างซื่อเสียงให้แก่ท่านเองทั้งสองสภาผมขอฝากก่อนสั้นๆครับผมเป็นกวีซีหรอกจัดติ๊กต๊อกทุกเช้าครับประชาสัมพันธ์เสลยขอสัญญาจะเลือกพิธาเป็นนายกขอสมาชิกรัฐสภายกมือสนับสนุน ประชาชนเขาเลือกมานั้นเป็นทุนพิธาจะทำงานแทนคุณประเทศเอ่ยกราบขอบคุณครับ